วันนี้จะเลี้ยงสับปะรด
ไม่บอะไร
ฟรีได้ตังค์ด้วยสิบบาท
ให้กินสับปะรดอย่างเดียวแต่จะไม่เลือกว่าจะเอาลูกไหนเดี๋ยวปอกให้กินลูกนั้น
อ่าเดี๋ยวแกเลือกนะว่าแกชอบอยากกินลูกไหนเดี๋ยวผมปอกให้
เข้าใจยัง ไปตามมา
ได้
ไปไป
ตามมานี่ ดูเอาฉ่ำๆนะไม่ฉ่ำเดี๋ยวเปรี้ยวนะ
อยากกินลูกไหน ไม่มีวิธีเลือกไหมว่าเขาเลือกแบบไหนสับปะรดอ่ะ
ดูดูเขาดูยังไงวะ
ให้เลือกเลือกก่อนเลือกก่อนค่ะ
อ่าเลือกดูดิ
เออเออเออเลือกก่อนดิ
ให้เลือกอ่ะ
เออ
โอ้นี่ก่อน
มันมีข้างล่างดูก่อนลูกไหนน่ากิน
เอออันนี้ฉ่ำหน่อย
นี่นี่ไว้ตรงนี้
เดี๋ยวไหนโอ้ลูกนี้
เดี๋ยวมึงดูยิง
ไหน
เอาไง
ดูก่อนดูก่อนดูก่อน
เอาไง
ไม่ได้เอานี่เอานี่
อย่างนี้อย่างนี้
เอาไหน
เดี๋ยวกูกูเป็นคนเลือกไว้
เออ
ไม่ใช่แกจับ
มึงต้อง
เออเออเออ
ยอดอย่างนี้กินได้ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ได้กูต้องเอาลูกให้ถูกถูกใช่
อ๋อเขาก็ไม่ได้กินยอดมันเหรอ
เราขนาด
อันไหน
เงา
อ๋อ
ตรงนี้นะ
อืมใช่ป่ะ
ดูบอกก่อนบอกก่อนว่าดูยังไงลีดเหรอ
เออ
ดูลักษณะที่ว่ามัน พอดีหน่อย
พอดียังไง
ดูยังไงวะ
พอดีแล้วก็ปาดกินแล้วก็จะได้หวานไม่ต้องเน่าไม่ต้อง
ไม่ใช่ภายนอกอะสับปะรดอย่างเงี้ย
ไม่ดูอย่างไร
กูจะรู้ไหมล่ะมึงเป็นคนเลือกให้เมื่อกี้
แกนั่นแหละเลือก
เลือกให้มึงพูด
เลือกให้พูด
อ๋อเลยพูด
ใช่
อ๋อแต่แก
โอเค
ใช่
ไม่รู้
เออ
เอาลูกนี้นะ
กูจะมึงสองเอง
เออโอเค เออโอเคอ่ะแล้วปอกให้เหียนกินอ่ะไป
อ่ะเอาไปข้างใน
ปอกให้เหียนกินหน่อยนะ มันต้องจ้างเงินมันมันค่าตัวแพงมากเล่นตัวโคตรเล่นตัว
นี่ อามเอ่อ มีแปลผ้าคีริ้วมาลองสักผืนไหมมีไหม
มันไม่ไม่มีกระดาษเหรอวะ
เอาผ้าผ้าเศษผ้าก็ได้เดี๋ยวเอาทำให้
เออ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 
ผ้าอะไรก็ได้ที่กางเกงขาดก็ได้
มีป่ะ อ่ามีไหม
กระสอบก็ได้
ไหน
เออมามาแล้วกินกินแล้วทำท่านี่ก่อนแล้วก็ยังกูปอกแล้วกูจะทำถามอะไรกูก็ตอบ
โอเคได้มามามา มามา นั่งนี่นั่งนี่นั่งด้วยกันนี่มานั่งด้วยกัน
เฮ้ย
มันเกะกะทางนะ
เออเกะกะบางหน้าเขา
ลูกเดียวอ่ะ
เดี๋ยวเสารถสูตรบ้านแกเขาเคาะปะ สุกยังวะ
เอ้ยที่เคาะนั่นมันคือเอ่อทุเรียนกับแตงโมอันนี้เขาใช้ดูตาเอา
อ่า
ใช่ไหมเฮียนดูตาป่ะลูก
ใช่ นี่นี่
อันนี้อะไรอกร่องมะ
ใช่ก็ให้ตัวนี้ข้างใน
อ่ะเดี๋ยวปอกให้กิน
อืม
นี่ปอกไม่พอต้องได้ตังค์ด้วยในแกเนี่ย
อืมกินอย่างเดียวได้ตังค์ด้วย
อืมได้ตังค์ด้วย
ไม่ใช่เออมันต้อง
ไม่เราถ้า เอฟ ซี เขาไม่ขอร้องมาเราก็ไม่ทำหรอกนี่ก็ขอร้องเรามาโทรมา
เอา เอาแกนไหม
ยี่สิบสายแล้ว
ปอกปาดไปด้วยแล้วค่อยปาดตาออก
เออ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 
อ๋อโอเคโอเคปาดไปเลย
ปาดไปก่อนแล้วเขาก็ปาดตาที่หลังนะ
อืมมันปอกก่อนแล้วค่อยเอามาเข้ากินหลังก็ได้
เออเออใช่
เออเออ
เพราะว่าอืมนางดู
ใช่ใช่เออปาดก่อน โอเค ค่อยปาดตาออก
อย่างนี้อย่างนี้เอาทิ้ง ชิมก่อนนะเดี๋ยวชิมขอชิมก่อน
อย่าพึ่งสิ เอาเอาออกก่อนให้หมดสิเหลือนี่ไว้
ดูไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวแกไม่เป็นแก
โตโตโตจะพึ่งนะ
อันนี้มึงจะเอาทิ้งทำไม
เฉยๆอย่าพึ่งดิ
เหรอ
เออเอา
วางไว้ก่อนว่ะ
แกจะกินเออ
เสียดายลูกนี้น่ากิน
เสียดาย
ไหน
ปาดไม่เป็น
โอ้ยงี้กินไม่ได้
อืม
มันเสียบ้าวะ
ไม่ได้มึงกินเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งดิอย่าพึ่งดิเฉยๆก่อน
ไปเลือกลูกถูกว่าวันนี้เห็น
โอ้
โยมมันสีอย่างนี้เรากินได้เลย
ไม่
พูดไม่ได้เนี่ยไว้ก่อน
เลยเออไม่ได้ ไม่ได้ สุดท้ายแล้วนะ สุดท้ายแล้ว
เออ
เดี๋ยวนะอันนี้
ได้ปะเนี่ย
ไม่ได้
ไม่ได้
เปรี้ยวอืมกินเปรี้ยวกินไม่ได้
ไม่ได้
อ่ะ
นี่กินได้ปะคุณเล็ก
ไม่ได้ไม่ได้
ได้
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวนะ
นี่นี่เสีย
อืม เห็นกินไหม กินก่อนนะเดี๋ยวให้เห็นกิน
ปั๊บ
อืมอันนี้กินได้หวานอืม
นี่กินได้ เดี๋ยวอย่าเพิ่ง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 แบ่งน้องก่อนให้น้องก่อนอามจับอ่ะจับไป
มันจับ นี่กินได้
จับไปย่า
อืม
อันนี้กูกินได้ไหม
อย่าอย่าเพิ่งดิอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เดี๋ยวอันนี้
<laughs> ไม่ถ้ามันมึงว่ามันเสียแล้ววันนี้มึงมากินไปพวกเจ้ากินอืม
อร่อยนะ
อร่อย
อืม
อันนี้ไอ้กินได้แค่นี้แหละ
อันนี้กูปอกให้กิน
อร่อย
อืมอืมนะกินได้เหรอ
อืมอร่อย เนื้อเนื้อชิ้นเนื้อชิ้นกินแกง
ได้กูจะให้มึงกูปอกสองชิ้นก็ได้แล้ว
อืม
ไม่แก
กูก็
อร่อย
ชิมนี้ก่อนเดี๋ยวให้ให้แกชิมนี้ก่อน
กูกินของขึ้นออกไม่ได้ไม่ได้
เอออ่ะ
ชิมชิมชิม
เออกูเห็นกี่ตัวเนาะ
อืมอร่อย
ชิมเลย
มึงจะกินกูจะรักกินแล้ว
ชิมชิม
อืมอร่อย
เหรอ
อร่อย
อร่อยอย่างเงี้ยกินได้ไหมถ้าเป็นแกกินได้ไหม
ไอ้กินไปก่อน
อย่างเงี้ยกินได้ไหม
มึงปอกไว้ก่อนเดี๋ยวกูออกมากิน
อ่ะเดี๋ยวปอกให้เดี๋ยวปอกเดี๋ยวปอก
เอาเอาพร้อมกัน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่ามือมือมือ
ปุ๊บ อันนี้มันตอนท้ายไง
อืมอืมอืม
เวลาเขาขัน
อืมอืม
เขาก็กินได้เวลาเขาปอกกินเลยลูกหนึ่ง
เดี๋ยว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 
ไม่ใช่มึงมึงก็เอาคนละชิ้นไปแหนเลิศ
เอาวาง เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเอาเอาเอาทีละชิ้นทีละชิ้น
มึงปาดอยู่นั่นแหละกูจะรีบออกไปแล้วก็
เดี๋ยว
กูปอกให้กินไงโว้ย
เอาเราปอกได้แกปอกเป็นเอาเราปอกแล้ว
รู้แล้วจะได้รีบผ่านหน้าห้อง
เออ
โยงปอกไม่เป็นมันดูเฮียนปอกเออ
เอาใส่ถังใส่ใครเอาใส่ถังเออ
บ้าน
เฮ้ยอันนี้เนี่ยเนื้ออ่อนนี่
เอานี่ยกออกยกออก
อ๋อ
โอ้โอ้มันหอกอย่างนี้นี่หว่า โยงปอกไม่เป็นหรือเปล่าวะ
อย่าเพิ่งสวนมึงช่วยกันเลยคนมันสวน
อ๋อให้กินเปลือกมันเนี่ยเนี่ยเนี่ยเหรอโอ้โหมีถูสองทีแล้ว
ยังยังยัง นี่ให้อาม
เนี่ย
โอ้โหเฮียไม่น้ำสาดเลยวะเนี่ย
อืมโอ้ยอาร์มชอบเนี่ยชิ้นเนี้ยอาร์มกินนะ
น้ำเยิ้มเลย เออเออเอออ่ะ
เอ๊ะ
เออ
อาร์มชอบ
เอาอาม
เอออ่ะอ่ะอ่ะกินดิ
เอออาร์มที่กินดิ เออ
อ่ะ
เออ
นี่ป้าเลย
แต่เราไม่ชอบกินสับปะรดนะ
ป้ายาก็ชอบ
ปายาชอบเนี่ยชินโอเขาจ้องอยู่เนี่ย
เอา
โอ้ไม่กินไม่ค่อยกินสับปะรด
เฮีย
ป้า
เท่าไหร่
เฮียล้างมือยังวะ
กินรถเข้าห้องน้ำอยู่
ห้องน้ำเมื่อกี้ล้างทำไม
กูจะวิ่งไม่ได้
อร่อยปะเนี่ย
ใช่อะสิ
เออ
อร่อยปะ ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เฮ้ยเหียนหวานไหมหวานเนอะอืม
เดี๋ยวได้
หวานป่ะ
อ๋อ
ไม่หวานป่ะ เออเหียนเลือกลูกดีมากมากหวานเจี๊ยบเลย แต่ไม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 ่ต้องโรยเกลือนะเพราะมือมันเค็มอยู่แล้ว
ไม่น่ากิน เปรี้ยวอ่ะ
นี่นี่อ่ะลองชิมชิ้นนี้ดิ อร่อยไหมลองลองลอง
อ่ะมึงกินก่อนมึงกินได้
กินเนี่ยมึงกินเนี่ยมึงกินก่อนเลย
เดี๋ยวกินว่ามึงกินอยู่
เออ
เออเนี่ย
เออมึงกินเนี่ยมึงกิน
เดี๋ยวผมกินเองอะนะ
กินดิกินดิแล้วเนี่ยมันดูดิมันไม่กิน
เออ
มันไม่กินมึง
เออ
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 ไม่ไปปอกให้เขา
โอ๊ย
ไม่จับใส่ปากเลย
ไอ้เหี้ยปอกให้ไม่กินอีกอ่ะ
เนี่ยนี่ผ่านเนี่ยเดี๋ยว
เออเออมึงกิน
เออ
เออ
เออเออ
กินนี่เขาปอกให้มันต้องกินนี่งั้นยายเหียนปอกให้มันใหม่อย่างนึงอันนี้
กูกูตาม
มันเออมัน
มันไม่กินแล้วก็ต้อง
กิน
รอข้างนอกก่อน
มันไอ้นี่มันมีตาติดอยู่หน่อยนึงเอาใหม่
ใช่ใช่ใช่
อะไรเขาบอกว่ามึงไม่กินไปลองนอกเลย
มันต้องกิน
เออ
เอาตาออกไปเยอะ
กูให้เราได้ เอาไปหมดได้
ตาติดอยู่เลย
เออเอาตาออกด้วยป้าเหียน
กัดกินไปก่อนแล้วค่อยสอน
โอ
เออ
มันคายค้อ
ย เอาออกให้หมด
เออเอาเร็ว
ไม่ยังเหลืออยู่เนี่ยนิดนึง
ไม่ใช่เขากินแบบนี้ไปก่อน
เขากินแบบนี้
ไม่เอาแต่ผมไม่ชอบกิน
เออ
เออ
อย่างเงี้ย
เอาตาตรงไหน
ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่เรื่องมากนะ
เออป้าป้ากิน
มันเรื่องมากมากมากเลยเฮียนะ
ตายังอยู่ป่ะตายังอยู่ตาออก
นี่ไงนี่ไง
ให้มาป้าป้าจะกินหมดอ่ะแล้วเนี่ย
มันไม่ใช่ตา
มันคือ
ไอ้เหี้ย
เออ
มันคือตา
เราต้องกิน
เออ
โอ้ย
เป็นไงอร่อยไหม
โอ้
เอางั้นทีนี้ไอ้ดูมันที่เดียดอ่ะ
ปล่อยให้มันปล่อยให้มัน
เออ
ปล่อยให้มันกิน
เออ ต่อให้ใหม่
ดีอ่ะ
บีเอาบีก็กินเหรอ
กินเลย
อ้าว
เอาเลย
เฮียน บีมันคือน้ำลายเอื้อกมันอยากกินนะไม่เฮียนไม่ให้พี่บีก็มั่งเหรอไปให้พี่บีก็มั่งนี่
เอาไอ้แกนให้เอาให้มันเห็น
แกนะ
อืม
เขามองตรงไหนไปจะได้แล้วมันเข้ามา
ปอดอย่างกับแตงโมอ่ะ
มีดนะระวัง
โอ้
อะไรดีๆส่งให้ฉันจังเลยทั้งแกนเอยทั้ง
มือ
อุ้ยแต่แกนดีนะใช่ไหมเขา
เฮ้ย
อืม
บอกแกนอ่ะดีนะ
มันมีประโยชน์มากมากกว่าเนื้อนะป้าดูในนั้นอ่ะ
ใช่
ไอ้อ่านไม่ได้เลย
อืม
เอาเอามามือมาลองน้ำสับปะรดเนี่ยน้ำสดเนี่ยมือลอง
อ่า อืม
ไม่ได้ยิน
นี่นี่นี่อืมอืมเอากิน
โอ้
เอาลอง
ไอ้น้องตัวเด็ดตัวเด็ด
อุ้ย
อืม
ดูดูอุ้ย
เออโอ้ โอ้โห
อุ้ ย
อืมすごい
เออครบยัง
โอ้
อืม
คุณจัง
อ่ะงั้นอืม
เออได้กินแล้ว
โอ้
ดูมันเถอะ
すごいโอ้
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
โอ้
เออไอ้ปลายาก็ชอบกินเนี่ย
โอ้ โอ้ โอ้มาดูเด้อ
เออ
ว้าว
ปอ
ว้าว
อ่า
โอ้ย
อร่อย
โอ้ย
ยี่เหยียนก็กินเนี่ย
อย่างนั้นอ่ะ
โอ้
เอา
อร่อยอร่อย
ไม่ได้เลย
แบมือนี่แบมือเออแบมือ
โอ้
อืม
สับรถปั่นเนี่ยเอาแบมือ
เดี๋ยวไม่รู้ว่า มันต้องมอง
โอ้โหเอาแบมือแบมือ
อ๋อ อ๋อ
โอ้
ผลไม่ได้
โอ้ป้อนเยอะแยะเลย
โอ้
เฮ้ย
เอ้ย
เขาให้กิน
กินนะ
ต้องกิน
กินได้
ได้อันดูละอ่ะอันทำไมอันทำทำไมไป
ได้มันกินได้
อาจกินดิ
อืม
ให้อามชิ้นนึง
อย่าสวนอย่าเพิ่ง
เออ
เออเออ
เราปอกให้ดีๆเอาเอาเปลือกออกนะ
กิน
ใช่ครับใช่ครับ
เออเอาเปลือกออก
อืม
ไม่ได้จับมันจะได้กินได้ดี
อย่าให้สกปรกดิแก
วันเนี้ยทั้งขี้มงขี้มือกินกันไปวันเนี้ย
จับดีด้วย
ดีนะไม่ค่อยชอบกินสับปะรดเท่าไหร่
มันเข้ามาเนี่ย
เอา
ไม่เอาออกให้หมดเลย
เอาตาออก
เอาตาออก
มันพูดเลยนะ
เอาเอาเอา
เขาเป็นห่วงนะเขาบอกอ่ามันไม่กิน
เอออาไม่กินตา
อืม
โอ้เนี่ย
ไปครับ
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่ะฮะขอบคุณครับ
ถ้าถ้าเป็นพี่นะพี่กินพี่กินหมดเลยล่ะ
อืม
อืม
เออ
เวลาเข้าน้ำอ่ะตกแต่มือมือก็ไม่ล้าง
เอากินเลย นี่เดี๋ยวไปกิน
หมดแล้วเหลือชิ้นเดียว วันเนี้ยเข้าน้ำมันแย่งเข้าน้ำกันแล้ววันเนี้ยเดี๋ยวนี้
อร่อย
ทำไมทำไมมันเค็มเลย
ผมมันต้องใส่เกลือ มันต้องเรามีหวานแล้วก็เรามันอ่อนเค็มมันต้องใส่เค็ม
อืม
น้ำที่มันล้นออกจากมือเนี่ยขอลองกินได้ไหม เวลาปอกอ่ะ
เป็นไงหวานไหมหวาน
ป้ายาเอาชิ้นนั้นน่ะ
ไหนวะ
นี่เอา
กลาง
ของคนอื่นได้ดีดีของไปยาเนี่ยแม่เอ้ย ให้กินไงก็กินนะ อืม อืม
อืม
ถามจริงกินแตงโม กูกินสับปะรดหรือแตงโมเนี่ย เอาเอา
ไป
เรียบร้อยยัง
เสร็จแล้ว
ไป
มึงคือพูดนะ
ฟรีนะแต่ว่ามือนี้ไม่มีตังค์จ่ายนะคือ
รู้แล้วรู้แล้ว
เลี้ยงสับปะรดแล้วกัน
ครับ
นะ
มึงจะซื้อทำ
เทปนี้ไม่มีตังค์จ่ายนะ
รู้แล้ว
อืม
โอเคบ๊ายบาย อย่าลืมนะฮะ
อืม
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องหมอปลาแฟมิลี่ด้วย
กดไลค์ อืม
นะฮะเดี๋ยวเราสร้างสรรค์คลิป
ถ้าใครสมัครเป็นสมาชิกนะขวามือลำลูกตัวเอสสามารถกดลดสติ๊กเกอร์ได้เนาะอีโมจิอย่าเกินสามตัวนะจ๊ะหนึ่งสองพอ
มาให้ดูกันใหม่ นี่เห็นเอาไปทิ้ง
อย่ากดสามห้าอย่ากดรัวนะจ๊ะเดี๋ยวเป็นการช่อง
เอาทิ้งข้างหลังอะ
เดี๋ยวเรารอคลิปต่อไปมีให้เด็ดๆ
เอามีดมา
สาม
ทั้งวันวันนี้นะคะรอติดตามนะจ๊ะน่ารักไหมเขาทำเสร็จเขาเก็บเรียบร้อยเลยนะเนี่ยเนี่ย
ป้าป้า
นี่เดี๋ยวเช็ดนี่ก่อน
ไอ้ไอ้
มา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 
มีเชียร์ตังค์วะ
ไม่ถอดเสื้อถอดเสื้อเช็ดนี่ก่อน
มีมี
อามอาม